เออตอนนี้กี่โมงแล้วพี่
22:50
22:50 4 ทุ่มทำไมถึงเรียกว่าทุ่มวะ
เฮียนี่ก็ขี้สงสัยใช่ไหม
เอาไอ้เหี้ยมึงไม่สงสัยแล้วทำไมเรียกว่าทุ่มอ่ะ
เออว่ะ
คือต้องย้อนอย่างนี้ไว้ว่าสมัยก่อน ประเทศเราเนี่ยนะสยามสยามของเราสยามประเทศอ่ะ
อืม
ไม่มีนาฬิกาเลย ใช้การดูอะไรใช้การดูดวงอาทิตย์ ไอ้ถ้ามันแสงประมาณนี้มันขึ้นอยู่ตำแหน่งเนี้ย มันคือเวลาเท่านี้สองยามนู่นนี่นั่นว่าไปกันไป ใช่ไหม
อืม
อืม
ทีนี้คนที่มันดูเป็นอ่ะมันไม่ใช่ทุกคนนะพี่ แม่งเป็นแค่คนเฉพาะบางกลุ่ม ถูกป่ะ คือไม่ใช่ว่าผมก็ดูเป็นเอเซก็ดูเป็น มันต้องมีคนที่เรียนมาแล้วดูเป็นเวลานะ
อืม
ปรากฏว่าคนดูเป็นเนี่ยเขาก็เลยแบบทำเป็นหน้าที่คอยบอกเวรไง เวลา7 โมงเช้าเนี่ย ที่เราเรียกว่า7 โมง7 โมงเช้า8 โมงเช้าเนี่ย มันมาจากอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้กูก็รอฟังเนี่ย
มันมา
<laughs>
เนี่ยไง มันมาจากการตีมง
อ๋อกูก็ว่าอยู่ตีม
ตีมง
เออ
งมงก็ได้อยู่
เออมันมาจากการตีมงเว้ย
อ๋อมงมง
อ๋อกูรู้แล้วงั้นอะ
เออ 7 โมงก็ตี 7 โมงไง
รู้แล้ว
มงมง
<laughs>
นับไป7 ทีไง
รู้ว่า
รู้แล้วไอ้สัตว์ กูรู้แล้วทำไมถึงเรียกว่าทุ่ม
<laughs>
ใช่คือมันมาจาก7 โมงส่วนทุ่มเนี่ยมาจากกองทัพ
อ่า
เออมากองทัพตอนพระทำพัดเย็นใช่ไหมกูเดา
ก็ เออก็ ไม่มั่นใจแต่ว่า <laughs> คนที่ตีทุ่มเนี่ยคือว่าพอ1 ทุ่มก็ตีทุ่มหนึ่งไง
อ่า
อืม
ทุ่ม พอ2 ทุ่มก็ตี2 ทุ่มไง
อืม
ทุ่มทุ่ม เอออันนี้คือมันที่มาจากตรงนี้เว้ยมันเกิดมาจากดนตรีไทยของเรานี่เอง
อืม
นึกสภาพนะถ้าแม่งเปลี่ยนจากโมงเป็นระฆังอะเนาะ กี่โมงละ7 งัง
<laughs>
บอก บอกกี่โมงแล้ววะอ๋อ8 งัง
เออเหี้ยได้
ก็เฮียเลย
ดีจัดไอ้สัส
แล้วตอนกลางคืนไปแบบมีอารมณ์อยากตีระนาดไง
ไอ้เหี้ยไม่เจ็ดเอาที่นี่กี่โมง7
จะเป็นไง
เต็ง
แปดเต็ง
เอ้ยเอออันนี้เป็นความรู้ที่เราขนาดเราเล่นเป็นคนดนตรีไทยเราเล่นดนตรีไทยมา
อืม
เรายังไม่ค่อยรู้นะใช่ไหม
อืม
เออนี่ก็เป็นความรู้ใหม่
กูไม่รู้จะเชื่อมึงดีไหมเนี่ย
เฮ้ยเรื่องนี้เรื่องจริง
เออ
ไม่จริง
เออเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง